สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เราได้เคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมมา สอง คลิปที่สำคัญของ Rogers Classic แล้วนะครับ นั่นก็คือ แอล เอส สามทับ ห้า เอ ซึ่งเป็นลำโพงที่โด่งดังที่สุดทั่วโลกในในลักษณะของลำโพงเล็กอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับลำโพงคู่ถัดมาของ บี บี ซี Monitor ซึ่งสร้างตำนานเอาไว้แล้วก็ยังมีการผลิตต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆในหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ แต่ที่สำคัญคือ Roger ซึ่งเป็นผู้ผลิตโดยตรงให้กับ บี บี ซี เนี่ยกลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่งใช้ชื่อรุ่นว่า แอล เอส ห้าทับ เก้า ต่อด้วยคำว่า Classic นะครับ แอล เอส ห้าทับ เก้า Classic ของ Roger มีความเป็นมาอย่างไร ผมจะขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ เพราะลำโพงคู่นี้เป็นลำโพงซึ่งถือว่าให้คุณภาพเสียงได้ใกล้เคียงดนตรีจริงมาก ถ้าผมวัดสเกลนจากที่ได้ยินได้ยินดนตรีจริง แล้วมาฟังลำโพงคู่นี้แล้วเปิดดังอย่างเต็มที่เนี่ย มันน่าจะใกล้เคียงดนตรีจริงถึงขนาด ห้าต่อ แปด ด้วยซ้ำไปนะครับ หรือ ห้าต่อ เก้า เพราะฉะนั้นลำโพงมันจึงชื่อ ห้าทับ เก้า ก็เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ ทีมของ บี บี ซี ได้มีการออกแบบลำโพงอยู่หลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่ แอล เอส วัน หรือ แอล เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรื่อยมานะครับ จนกระทั่งถึงรุ่น แอล เอส สาม แล้วก็มี สามทับ ห้า เนี่ยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลำโพงเล็กที่ได้รับความนิยมมากทั้งในสตูดิโอแล้วก็ในบ้านที่กลุ่ม Audiophile ชอบนำไปใช้กัน อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ตามมาก็คือรุ่น แอล เอส ห้าทับ เก้า ความเป็นมาของ ห้าทับ เก้า นี้น่าสนใจครับว่าเดิมทีเนี่ย มีการขยายเกณฑ์จากตัว แอล เอส สามทับ ห้า เนี่ยขึ้นเป็น แอล เอส สามทับ หนึ่ง ครับท่านผู้ชม คือไซส์มันจะใหญ่กว่า สามทับ ห้า ขึ้นไปอีกประมาณสักเกือบเกือบเท่าตัวนะครับลำโพง แอล เอส สามทับ หนึ่ง ของ บี บี ซี มีหลายยี่ห้อที่ผลิตออกมานะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่า Rogers จะไม่ได้ผลิตรุ่นนี้ออกมานะครับนะฮะ Rogers ซึ่งเป็นผู้ผลิตให้ บี บี ซี โดยตรงนี้ไม่ได้ผลิตนะฮะก็มีบางแบรนด์ที่ผลิตออกมา ตัวการพัฒนามาจนถึง ห้าทับ เก้า เนี่ยเราต้องเห็นว่าตัว แอล เอส สามทับ หนึ่ง เนี่ยมันเป็นตัวต้นแบบ แล้วก็มีการขยายเกณฑ์ขึ้นเรื่อยๆให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ไปตามความต้องการของคณะกรรมการของ บี บี ซี ที่ต้องการลำโพงที่เสียงเที่ยงตรงเหมือนดนตรีจริงบวกลบไม่เกิน สาม ดี บี ในการตอบสนองความถี่ แล้วก็ให้มีเสียงดังเกินกว่า หนึ่งร้อย เดซิเบลนะครับนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าตัว สามทับ ห้า นั้นดังไม่ถึง หนึ่งร้อย เดซิเบลตามข้อกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่จะผลิตลำโพงคู่นี้เนี่ยก็มีการค้นคว้ากันมาเรื่อยๆตั้งแต่ แอล เอส สี่ แล้ว พอมาถึงรุ่น ห้า เนี่ย แอล เอส สี่ ถูกเลิกผลิตไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้นเราก็จะไม่ได้เห็น ลำโพงที่เป็นรุ่น แอล เอส สี่ ทั้งหลายเนี่ยผลิตออกมาในท้องตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบสี่ นะครับจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ย บี บี ซี นำเสนอลำโพงมอนิเตอร์หลายรุ่นมาก อย่างเช่นว่า แอล เอส ห้าทับหนึ่ง ขึ้นมา ห้าทับหนึ่ง เอ ขึ้นมานะครับ แล้วการผลิตลำโพงต่างๆเหล่านี้เริ่มนำมาใช้ในสตูดิโอ แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ตรงจุดประสงค์นักจนกระทั่งมีการผลิตรุ่น แอล เอส สอง ขึ้นมาอีกครับท่านผู้ชม พอผลิต แอล เอส สอง มาเนี่ยก็มีอีกรุ่นหนึ่งตามมาติดๆก็คืออีกปีรุ่งขึ้นเป็น แอล เอส สอง เอ นะครับลำโพงเหล่านี้ บี บี ซี ต้องการนำไปใช้แขวนผนังครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยท่อเบสมันจะต้องออกด้านหน้าออกด้านหลังไม่ได้นะมันข้อจำกัดหลายๆอย่างของ บี บี ซี ก็คือการออกแบบลำโพงเนี่ย การออกแบบลำโพงเนี่ยจะต้องนำไปใช้งานได้จริงตามที่สเปคกำหนดไว้ทุกอย่างไม่มีผิดเพี้ยน เพราะนั้นสเปคของ บี บี ซี จึงแม่นและเป็นที่เชื่อถือโดยทั่วโลกนะครับ ความต้องการลำโพงที่มี เอส พี แอล หรือระดับความดังสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อย เดซิเบลเนี่ยนะครับ ก็ มีการต้องการใช้อย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ลำโพงรหัส แอล เอส ห้า โดยแรกๆเนี่ยผลิตขึ้นมาเนี่ยครับก็จะเป็นลำโพงเป็น Active เช่นเดียวกับ สามทับห้า ในยุคแรกๆ ก็คือมี Power Amp ของ Quad รุ่น สี่ศูนย์ห้า เนี่ยติดเข้าไปด้านหลังนะฮะแล้วก็มีแจ็คเสียบแบบ phone หรือแบบ พี เอ นะครับเพื่อให้ใช้งานตรงได้เลยนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยนะครับมีการผลิตลำโพงรุ่นหนึ่งขึ้นมาเป็นรหัส แอล เอส ห้า เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น ห้าทับห้า คุณผู้ชม ห้าทับห้า นี่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงที่ใช้อเนกประสงค์ได้ทั้งการแพร่ภาพออกอากาศ รวมทั้งการใช้งานเข้ากับ ห้องสตูดิโอต่างๆ ที่ต้องการการบันทึกเสียงในระดับที่ที่ค่อนข้างจะ big สักหน่อยนะครับ very big สักหน่อยเนี่ยนะครับ หรือว่าใช้วงใหญ่ๆสักหน่อยเนี่ยก็จะใช้รุ่น ห้าทับห้า นะครับ ห้าทับห้า เนี่ยก็จะมีวูฟเฟอร์เป็นกรวยที่เราเรียกกันว่า Bek Three นะครับ สีดำๆนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะฮะ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มี midrange กรวยขนาด แปด นิ้ว แล้วก็ ตัว tweeter ขนาดโดม หนึ่ง นิ้ว เช่นเดิมนะครับ เวลาเรามองจากลำโพงรุ่น ห้าทับห้าเข้าไปเนี่ย มันก็จะเห็นเห็นช่องเนี่ย เหมือนกับลำโพง พี เอ แล้วเรามองเข้าไปก็จะเห็น driver อยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าข้างหน้ามันจะถูกกั้นแล้วก็ปิดเพื่อเป็นการปิดทึบให้เสียงเนี่ยถูกรีดออกมานะครับ นั่นก็คือรูปแบบของ ห้าทับห้า นะครับ ต่อมานะครับ ความต้องการที่จะได้ลำโพงซึ่งเล็กลงกว่า ห้าทับห้า นะครับ ก็จะมีรุ่น ห้าทับแปด นะฮะ เป็นมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ รวมทั้งลำโพงรุ่น เอ็น เอส ห้าทับหนึ่ง กับ ห้าทับห้า เนี่ย ก็ถูกใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การออก ห้าทับแปด ขึ้นมาเนี่ย ก็เริ่มหันมาใช้กรวยโพลีโพรไพลีนนะครับของ Rogers ที่มีขนาด สิบสอง นิ้วเหมือนกัน สีขาวๆเป็นกรวยโพลีโพรไพลีนเหมือนที่ท่านเห็นอยู่กับ ห้าทับเก้า ในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว ห้าทับแปด นี่จะยังเป็นลำโพงที่ไม่ใช่ไซส์ที่ทาง บี บี ซี ต้องการนำมาใช้ในแบบ ห้าทับเก้า นี้นะครับ เพราะว่าตัว ห้าทับแปด นั้นมีขนาดใหญ่มากๆนะ ใหญ่เกินไปสำหรับสตูดิโอบางขนาดของ บี บี ซี ก็ไม่สามารถนำไปลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยมีการดีไซน์แบบขึ้นมาใหม่ โดยการผสานจากตัวใหญ่สุด แล้วก็ตัวเล็กสุดอย่าง สามทับห้า สามทับหนึ่ง แล้วก็มารุ่นสี่ทั้งหลายที่ไม่ใช้แล้ว แล้วมาถึงรุ่น ห้าทับแปด ประมวลกันเนี่ยนักออกแบบได้ใช้เวลาออกแบบกันเป็นปีๆนะครับ จนกระทั่งสำเร็จด้วยรูปทรงของรุ่น แอล เอส ห้าทับเก้า ออกมานะครับ เอ่อ แอล เอส ห้าทับเก้า ก็อย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ที่ด้านหลังผมนี่ก็คือ Rogers แอล เอส ห้าทับเก้า นะครับ รุ่นคลาสสิกนะครับ ลำโพง แอล เอส ห้าทับเก้า นั้นได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความดังเสียงเกิน หนึ่งร้อย เดซิเบล โดยที่ไม่มีความพลาดเพี้ยนบวกลบไม่เกิน สาม เดซิเบล งานยากนะครับ ไม่ใช่งานง่าย แต่ตัวนี้ประสบผลสำเร็จมากนะครับ เพราะว่า แอล เอส ห้าทับเก้า นั้นดังได้ถึง หนึ่งร้อยห้า เดซิเบล เอส พี แอล นะครับ Sound Pressure Level มันได้ขนาดนั้นนะครับ ใช้กรวยโพลีโพรพิลีน ซึ่ง Rogers เป็นผู้ผลิตนะครับ Rogers ผลิตเองนะครับ เป็นกรวยขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็จับคู่กับ Tweeter ที่กำหนดไว้แล้วจาก บี บี ซี คือของ Audax รุ่น เอช ดี หนึ่งสาม ดี สามสี่ เอช นะฮะ รหัสนี้ก็ใช้กันมาตลอด จนกระทั่งรุ่นปัจจุบันนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า มีสิ่งหนึ่งที่แปลกมากสำหรับตัว ห้าทับเก้า นะครับ ถ้าท่านมองดีๆเนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีตัวแถบแผงวงจรเล็กๆนะครับ สีเขียวแล้วก็มีตัวหนวดกุ้ง <laughs> ก็คือเอา สายไฟเนี่ยเชื่อมโยงไว้ นั่นก็คือเชื่อมโยงไว้ที่ลบหนึ่ง ซึ่ง บี บี ซี เห็นว่ามันเหมาะที่สุดสำหรับลำโพงชุดนี้ที่จะใช้ cross แบบนี้ แล้วก็ที่ลบหนึ่งเพื่อใช้กับห้องทั่วๆไปรวมทั้งในสตูดิโอ แต่บางสตูดิโอบางห้องที่ใหญ่ที่เล็กสภาพอะคูสติกไม่เหมือนกันเนี่ยก็สามารถปลดได้แต่ไม่ได้ปลดด้วยแจ็คนะครับ ก็คือต้องปลดด้วยการทำอะไรฮะ เอาหัวแร้งมาจี้ เอาตัวที่เชื่อมลบหนึ่งออกไปที่บวกหนึ่งหรือที่ศูนย์ก็ได้นะครับ ลองดูซิว่าเสียงตรงไหนที่จะตรงกับห้องของท่านที่ทำงานเนี่ยมากที่สุด ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าใช้ของเดิมที่ติดมากับโรงงาน แล้วก็ไป set up เอาดีกว่านะครับ เพราะการทำแบบนั้นเนี่ยบางที ห้องที่เราฟังในบ้านเนี่ยมันจะให้เสียงเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับนะมันเหมาะกับสตูดิโอมากกว่าเขาทำมาเผื่อนะครับ แต่ว่ามันติดมาด้วย เพราะฉะนั้น <laughs> ลำโพงรุ่น ห้าทับเก้า จึงต้องใช้มาตรฐานของ บี บี ซี ทุกอย่างเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับนะเป็นแบบฉบับของ ห้าทับเก้า จริงๆนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องตัวตู้ยังคงใช้ไม้เบิร์สนะฮะไม้อัดไม้เบิร์ดรัสเซียนะครับ หนาขนาด เก้า มิลลิเมตรนะครับนะ ผนึกเป็นตัวตู้ แล้วก็ช่วงตัวต่อเนี่ยนะครับ ก็จะมีไม้เนื้อแข็งเนี่ยยึด ด้วยกาวนะครับนะฮะแล้วก็ยังแปะผิววีเนียร์เนี่ยไม้จริงอีกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับจะมีแผ่นกันสะเทือนนะครับนะฮะ แปะซับด้านในเพื่อไม่ให้มี resonance หรือการสั่นสะเทือนที่นอกเหนือจากเสียง audio ที่ต้องการนะเสร็จแล้วผ้ากระจังหน้าเนี่ยนะครับก็ยังเป็นผ้ากระจังหน้าแบบเดิมนะครับ ก็คือมี ลักษณะเหมือนกับเป็นถักแล้วก็มีเสียงเนี่ยทะลุลอดได้นะครับ ตัวลำโพง แอล เอส ห้าทับเก้า Classic ที่ถูกผลิตขึ้นมาใหม่ที่โรงงานของ Rogers นี้ ก็ ใช้งานใน บี บี ซี ด้วยแล้วก็ใช้งานในบ้านด้วยนะครับ ก็เป็นลักษณะของ Passive ไม่ได้บรรจุ Amplify มาในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็เลือกได้ถึง สาม สีด้วยกันนะครับ จากสีผิวไม้ก็คือ Rosewood นะครับ ที่สีออกแดงฉ่ำแล้วก็ สี olive นะครับ รวมทั้งสีวอลนัทครับท่านผู้ชม ทีนี้มาสรุปว่าทำไม เราต้องเล่น แอล เอส ห้าทับเก้า บางคนเล่น สามทับห้า แล้วบอกมันเล็กไป ห้องใหญ่ไป setup ยาก แต่จริงๆแล้ว ห้าทับเก้า ก็ setup ค่อนข้างใช้เวลาพอๆกับ สามทับห้า เหมือนกัน แต่ข้อที่ดีก็คือ เป็นลำโพงที่ให้สเกลเสียงที่ใหญ่ ใกล้เคียงดนตรีจริง ผมเอารหัสเขาเป็นหลักแล้วกันก็คือรหัสก็คือ ห้าทับเก้า ก็คือว่าถ้าดนตรีนะครับมีอัตราส่วนสักประมาณ เก้า ส่วนเนี่ยลำโพงคู่นี้ก็จะได้มาถึง ห้า ส่วนนะครับ ห้าต่อเก้า คิดอย่างเงี้ยง่ายดีนะครับ เราจะได้เห็นภาพพจน์ว่าอ๋อเวลาเราย่อดนตรีจริงๆมาในบ้านแล้วเนี่ยมันดึงเอาความเป็นดนตรีจริงๆเนี่ยมาถึง ห้าใน เก้า ส่วนเลยนะครับ ง่ายเวลาที่คิดนะฮะแล้วขาตั้งก็ใช้ได้ทั้งโลหะขาตั้งไม้แล้วแต่ท่านจะพึงพอใจแต่ที่สำคัญคือต้องผนึกแน่น แล้วก็มั่นคงในการที่จะกระจายเสียงในแบบที่ บี บี ซี กำหนดมา รายละเอียดเสียงการกระจายเสียงในทั้งแนวแนวกว้างแนวดิ่งนะครับนะฮะทั้งหลายเนี่ย ผมรับประกันได้เลยว่าลำโพงคู่นี้เป็นลำโพงที่ให้เสียงแม่นยำเที่ยงตรง ดุจเดียวกับดนตรีจริง ถ้าสตูดิโอทำเพลงมาดีมันจะดีมาก ถ้าทำมาไม่ดีมันก็จะบอกให้รู้เหมือนกันว่าไม่ดี นี่คือความแม่นเที่ยงตรง ไม่มีการเขาเรียกว่ายักย้ายถ่ายเท หรือพยายามจะไปประนีประนอมลำโพงแบบนี้เหมาะกับคนที่เล่นเครื่องเสียงมาเยอะๆ แล้วรู้ว่าดนตรีจริงคืออะไร เพราะนั้นท่านผู้ชมครับ แอล เอส ห้าทับเก้า จากบทสรุปที่ผมทดสอบคือเสียงใกล้เคียงดนตรีจริงมาก รายละเอียดยอดเยี่ยม ความเปิดโปร่ง ความกังวาน ทุกอย่างที่เป็น harmonic ของเสียง overtone เสียงแรกเสียงหลักต่างๆเนี่ยช่องไฟดนตรีต่างๆเนี่ยแม่นมาก ถ้าสตูดิโอทำมาอย่างไรท่านได้ฟังอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ย แอล เอส ห้าทับเก้า Classic จาก Rogers ก็อาจจะเป็นลำโพงอีกคู่หนึ่งในระดับ สองแสน กว่าบาทที่ท่านผู้ชมจะพลาดไม่ได้ จะเล่นเครื่องเสียงดีๆทั้งทีจะขึ้นไปที่ High End เนี่ยบางทีลำโพงก็แพงไปบางทีลำโพงก็ถูกไปตรงนี้นะครับคือ range ที่ผมคิดว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด แต่ไม่จำเป็นต้องแพงทะลุฟ้า แต่เราได้ลำโพงที่แม่นยำประดุจได้ฟังเสียงดนตรีจริงนะครับท่านผู้ชมครับ บี บี ซี Monitor Rogers แอล เอส ห้าทับเก้า คือคำตอบที่ดีที่สุดคำตอบหนึ่งสำหรับคนที่เล่นเครื่องเสียงมาอย่างยาวนาน แล้วรู้ว่าคุณภาพเสียงที่ดีจริงๆนั้นมันต้องเหมือนดนตรีจริง นี่คือลำโพงซึ่งให้การตอบสนองความถี่ใกล้เคียงดนตรีจริง ตั้งแต่ทุ้มสุดจนถึงแหลมสุดนะครับ โดยมีอัตราเบี่ยงเบนไม่มากไปกว่าบวกลบ สาม ดี บี ซึ่งลำโพงโดยทั่วๆไปไม่กล้าบอกสเปคนี้ครับ นี่คือรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับ แอล เอส ห้าทับเก้า ที่ ผมเชื่อว่าหลายคนที่อยากเป็นเจ้าของลองไปฟังดูนะครับ ผมขึ้นเบอร์ของทาง Msound ให้นะครับ เผื่อท่านสนใจติดต่อจะไปขอรับฟัง ท่านอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ ร้านในเครือข่ายของ Msound นั้นมีอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับ ที่จะไปขอฟังได้สำหรับลำโพงมอนิเตอร์ระดับโลกเช่นนี้ครับ